สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิรมน เพ็งแตงค่ะ อายุ 19 ปี น้ำหนัก 47 ส่วนสูง 162 ค่ะ ดิฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเมือง ตอนนี้ดิฉันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีค่ะ สาขาวิชาชีพคือเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ แล้วก็สาเหตุหลักนะคะที่ทำให้ดิฉันอยากเข้าที่วิทยาลัย ของพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ คือดิฉันมีความสนใจด้านการคอมพิวเตอร์ แล้วก็รู้สึกว่าในอนาคตคอมพิวเตอร์มันจะมีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งถ้าเราเรียนสาขานี้มันอาจจะทำให้เราสามารถต่อยอดที่จะไประดับของอนาคตได้ แล้วเราก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้มากกว่าคนที่ ไม่ได้เรียนเรื่องคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะในอนาคตเราจะมีการใช้เทคโนโลยีหรือที่เรียกว่า AI มาใช้ในการทำงาน เพราะว่าที่หนูเคยเห็นข่าวก็เขาเริ่มมีการใช้ตัว หุ่นยนต์ที่คุณหมอสามารถบังคับได้จากระยะไกลมา สามารถรักษาคนได้ในที่ ต่างกันมากๆค่ะ แล้วก็ ที่หนูอยากเข้าอีกหนึ่งเหตุผลเลยก็คือ เพราะหนูต้องการนำความรู้ความสนใจในการแก้ปัญหาเชิงตรรกะนะคะ ไปพัฒนาทักษะเทคโนโลยีดิจิทัลที่เน้นปฏิบัติงานจริง เพื่อเติบโตเป็นบุคลากรที่มีความสร้างสรรค์ด้านนวัตกรรมค่ะ เพราะว่าหนูมีความสนใจนวัตกรรม อย่างเช่นการประดิษฐ์สิ่งของหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ให้มันสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ มัน สะดวกสบายขึ้น แล้วก็ การที่เราสามารถมีความรู้ในด้านนี้มันอาจจะส่งต่อในยุคอื่นๆได้ แล้วก็ทำให้เราไม่ลำบาก ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือหนูรู้สึกว่าถ้าเรามอง ขึ้นไปในอนาคตเรื่อยๆเนี่ย มันจะต้องมี AI อาจจะมาทำงานแทนพวกเราได้ค่ะ ซึ่งถ้าเรารู้แล้วก็สามารถที่จะควบคุมมันได้ แล้วก็รู้ทันมัน เราอาจจะ สามารถยังเป็นคนที่สามารถทำงานในอนาคตได้โดยที่ไม่โดนหุ่นยนต์หรือ AI แย่งการทำงานนะคะ ขอบคุณค่ะ